สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้ได้โอนเงินซองแดงไปให้พ่อแม่ที่บ้านนะคะ แล้วเจอแอปของธนาคารออมสินนะคะไม่บันทึกใบสลิปให้นะคะ เวลาที่เราเข้าไปแอปนะถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่เราโอนเงินนะคะจะเป็นช่วงเวลา5 ทุ่มถึงตี 3เนี่ยจะมีข้อความเตือนนะคะว่าอาจจะมีการอัปเดตยอดเงินคงเหลือล่าช้านะคะอันนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราโอนไปแล้วล่ะเดี๋ยวรอพ่อแม่ที่เมืองไทยเราตื่นเนี่ยพอเขาไปเช็คในธนาคารเนี่ยเงินก็น่าจะเข้านะคะ แต่ปัญหาคือปกติเนี่ยถ้าเป็นแอปของธนาคารอื่นเนี่ยเวลาที่เราโอนเงินเสร็จใช่ไหมคะเขาก็จะช่วยบันทึกใบสลิปเนี่ยลงใน อัลบั้มรูปภาพให้เรานะคะ นี่เราก็ชะล่าใจนะคะ ก็ทำรายการเสร็จเนี่ยกะว่าจะไป ส่งสลิปให้นะคะ ที่ไหนได้แอปของธนาคารนี้เขาไม่บันทึกให้เองนะคะ เราจะต้องเข้าไปที่ประวัตินะคะ แล้วไปเรียกใบเสร็จเองค่ะนะ ถ้าเราไปที่ประวัตินะคะแล้วแค่ไปกดยอดเงินตรงนั้นนะคะกดยอดเงินทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะขึ้นแล้วล่ะว่าเป็น e-slip นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราจะส่งเลยก็ได้นะคะเราก็แค่เลื่อนลงไปนะข้างล่าง แล้วก็ไปกดส่งนะคะ หรือถ้าเราต้องการที่จะบันทึกสลิปเนี่ยนะเราก็ให้ไปบันทึกเองนะคะ ทีแรกก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรหรือเปล่านะคะก็เลยไปหาข้อมูลนะคะว่า แอปของธนาคารนี้เนี่ยเขาตั้งค่ากันยังไงนะคะ เท่าที่หามาก็คือเขาไม่มีฟังก์ชันนี้นะคะ เราจะต้องส่งสลิปหลังจากที่เราโอนเงินเสร็จเลยหรือไม่ก็คือเราจะต้องไปเรียกใน หน้าจอของประวัตินะคะแล้วก็เซฟหน้าจอเองเซฟตัวสลิปเองนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างของแอป mymo ของธนาคารออมสินกับธนาคารอื่นนะคะอันนี้ก็แจ้งไว้นะคะเผื่อบางคนที่เจอนะคะจะได้รู้ว่ามันสามารถเรียกย้อนหลังได้นะคะ โอเคจ้าสุขสันต์วันตรุษจีนนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ